โห ข้าวตรงนี้ทำไมสวยสวย
มันสวยแต่สีนะครับ แต่ดูดีๆนะครับ
ยังไงคะ
นี่ครับ คือข้าวดีดข้าวหางครับนี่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 หางยาวเปรี้ยวเลยไหมครับ เนี่ยนี่ครับ
โอ้ยลุง
ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือเขาเป็นข้าวเสมอใช่บางคนมองโอ้ข้าวเราสวย
น่ากลัวมาก
ลงมาดูนะครับ นี่ข้าวหางทั้งนั้นเลย
หางล้วนๆเลยทุกคน
ครับ อันนี้ต้องรีบกำจัดนะครับ
ใช้อะไรคะ
สารย่อยสลายคู่หูเกษตรตองแปดเลยครับ ช่วยได้แน่นอน
ไปค่ะทุกคนเจ้าของนาอยู่นู่นแล้วนะคะ ป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อะไรคะป้า นี่ที่ลอยขึ้นมาคืออะไรคะ
ข้าวดีจ้ะ
ข้าวดีดข้าวเด้งเหรอคะ
ใช่
โอ้มันขนาดนี้เลยเหรอป้า
มันเยอะมากอันเนี้ย มันไม่ได้ข้าวเลยอ่ะ
โอ้รอบที่แล้วป้าได้เท่าไหร่
สิบสี่ไร่ตอนก่อนนะนะได้สะสองอุ้มฝาไม่เต็มสามอุ้มอ่ะ
ค่ะ โอ้ได้น้อยมากเลย
น้อยมาก
แล้วตอนนี้ป้าได้ใช้ตองแปดเนาะ
ใช่
นี่ค่ะตัดสินใจมาใช้คู่หูตองแปด
หมัก
แล้วตอนนี้กำลังเดือดเลยใช่ไหมป้า
ใช่เนี่ยมันเป็น
นั่นน่ะฟองฟองโอ้โหทุกคน
หมักได้แปดเก้าวัน ย่ำได้รอบเดียวเนี่ยไม่มีเวลา
ย่ำรอบเดียวเอง
ใช่ ไม่มีเวลา
ในป้าดูมันมามันเป็นน้ำนมหรือเป็นอะไรไหมเม็ดข้าวดีดแดงๆที่มันลอยๆมาเนี่ย
จ้ะ นี่ไง เดี๋ยวนะบีดู
ไหนคะ
เนี่ย มันเป็นแป้งอ่ะ
มันเป็นน้ำนมเป็นแป้งแล้ว
ใช่มันเละอ่ะ
เละหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่ มันมีกลิ่นเหม็น นี่ไง
เนี่ยค่ะ
เนี่ย ขาวๆเนี่ย
อ๋อ มันเป็นขาวๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
แล้วนี่ทุกคนดูนะคะ นี่คือผลงานความประทับใจเลยเนาะ
จ้ะ
ที่เราเห็น นี่คือไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดข้าวปนอะไรก็ตามที่ เป็นสิ่งที่ทำให้เอ่อเราขาดทุน
ใช่
นะคะ สิ่งที่เราไม่ต้องการหรือว่าวัชพืชนั่นเอง จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน
แล้วดินจะนุ่มยุ่ยมากเลย
ป้าเห็นอะไรมั่งการเปลี่ยนแปลงที่ใช้ตองแปดเนี่ย
เวลา เวลาเดินไปนะ ดินมันจะนุ่ม
อืม
นุ่มมากเลย ไม่กระด้างเท้าเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
นุ่มฟูเนาะ
นุ่มฟูใช่
นี่จะเป็นแบบขุยไส้ดงไส้เดือนก็เยอะแยะ
ใช้มาเยอะแล้วแต่มันไม่ใช่ไง มันนิ่มหลายยี่ห้อแล้ว
อันนี้คือป้าเห็นความแตกต่าง เพราะว่าป้าใช้มาหลายยี่ห้อแล้วเนาะ
ใช่เลยไม่เอา
จ้ะ ก็เลย รู้ว่าความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเนาะ
ใช่เนี่ยฮะ เนี่ย มันเป็นขาวๆอะ
นี่ค่ะทุกคน อย่างนี้คือข้าวดีด
เนี่ย
ฟอรีบเป็นน้ำนมไปหมด
กองฟอด ใช่
ตรงนี้สิบสี่ไร่นะคะ รอบที่แล้วได้ไม่ถึงสามอุ้มเลยเนาะ
ใช่ มีแต่ข้าวดีดแน่นตึ๊บ
ข้าวดีดล้มทับข้าวด้วย มารอบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ สำหรับ
เนี่ย
แปลงนาของป้าทุเรียนนะคะ
ขาว
อยู่ที่บางเลนนครปฐมเนาะ
จ้า
ค่ะ หรือว่าท่านใดที่สนใจมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันอ่าอยากจะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ไหนคะ
ศูนย์เก้าแปดสี่สองแปดแปดหนึ่งเก้าสี่
ค่ะ ชื่อป้าทุเรียนเนาะ
ใช่
ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ